เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดูไฟเส้นนะครับผมเป็นรุ่น RGBW ครับ ก็คือ เป็นรุ่นที่เปลี่ยนสีได้แล้วก็สามารถมีแสง warm ได้นะครับเลือกแสง warm ได้ด้วย จะต่างจากไฟ ทั่วไปตรงที่เปลี่ยนสีทั่วไปครับจะเป็น RGB ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแสง warm ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมมาดูรายละเอียดก่อนเลยนะครับ นี่ครับจะมีขั้วทั้งหมดห้าขั้วนะครับ โดยที่ด้านบนสุดเป็น ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อันนี้ดูวิธีการต่อสายของเขาเห็นไหมฮะ จะรู้ว่าเขาต่อสายไหนเป็นอะไรเนี่ยก็ดูตรงนี้ครับ แล้วก็ อันนี้หนึ่งม้วนยาวห้าเมตรนะครับ อันนี้ผมแกะจากโรมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอามา test ให้ดูเลย นะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นกาว สาม เอ็ม นะครับสำหรับลอกแล้วแปะได้เลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะใช้อ่า RGB controller นะครับในการ control นะครับปรับด้วยรีโมทนะฮะพร้อมด้วยเจ้านี่ฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะต่อใช้งานมันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเอาละครับ โดยที่เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยนะ ก็ อันนี้ครับขั้วต่อมันเห็นไหมฮะ ต่อตามนี้เลยนะครับ อันล่างสุดเห็นไหมบวกบวกเข้าสองช่องนี้นะครับ แล้วก็นี้ R G B W ครับ ก็ดูตามนี้เลยฮะ ปกติเขาจะแยกสีมาให้แล้วครับ แล้วก็ W ก็คือไว้ย่อจากไว้ก็ใส่สีขาวนะครับ เดี๋ยวมาต่อตามกันเลยครับผม เอาละครับทีนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กแล้วก็ต่อใช้งานเลยนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ ไฟรุ่นนี้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช้ว่าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้นนะ เดี๋ยวต้องสั่งให้รีโมทตัวนี้คุม driver นี้ก่อน ต้องกดนี้ มืดอ่า แล้วก็ กดอันนี้ อ่า เห็นไหมกระพริบ เรียบร้อยฮะ มันจำแล้ว อ่ากดเปิดแล้ว โทษทีเมื่อกี้ปิดอยู่ นี่นะ R แดงเห็นไหม G เขียว blue แล้วก็นี่ครับ แสงขาวครับผม ไว้นะฮะอยากเปลี่ยนเป็นแสง warm ทำไงนะฮะ กด กดนี่ก่อนเลยฮะ กด R ก่อน แล้วก็กดด้วย warm เห็นไหมจะเป็นแสง warm green นะ เดี๋ยวลองกด green ดู นี่เป็น nature นะฮะ แล้วก็อันนี้ blue จะเป็นขาวนะครับผม นี่นะมันใช้การผสมสีครับ ใช้การผสมสีทางรีโมทนะครับอยากได้สีอื่นที่แบบว่านอกเหนืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็นี้เปลี่ยนได้ปกติหมุนตามนิ้ว ก็คือ สมมติต้องการสีฟ้าอะไรเงี้ยก็จิ้มได้เลยนะ แล้วก็นี้ ก็นี่ฮะ มันจะดีกว่า RGB ตรงที่ RGB ทั่วไป มันจะดีกว่า RGB ทั่วไปตรงที่ว่ามันสามารถ เลือกแสง สีธรรมชาติได้ก็คือสี nature สีขาว สี warm อะไรเงี้ยครับ ซึ่ง RGB ทั่วไปจะไม่สามารถทำได้ RGB ทั่วไปจะสามารถทำได้แค่ RGB ก็คือฟ้าเขียวแดงอะไรเงี้ยว่าไปนะครับ ม่วงอะไรเงี้ยจะทำได้ RGB ทั่วไป อันนี้ทำได้เหมือนกันครับ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมตรงที่ สามารถ มีสีธรรมดาเข้ามาเพิ่มได้ครับผม ก็ โอเค ส่วนใครที่ต้องการไฟชนิดนี้ครับ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ครับผม ตลอดจน driver แล้วก็รีโมทนี่นะครับ ก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์เช่นกันนะครับ หากใครสนใจหรือว่าต้องการดูคลิปข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถดูได้ทาง YouTube หรือบนเว็บไซต์เราได้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ